อ่ะสลับไปดูผลพวงที่เกิดขึ้นจากคดี The Icon Group นะครับ อย่างที่บอกไปว่าไปหลายวงการ
อืม
วงการการเมืองก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ากรณีของคลิปเสียงใช่ไหมที่บอกว่าบอสพอลมีการพูดคุยกับนักการเมืองดังคนหนึ่งเรื่องการดูแลกันอะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ทำให้ทนายตั้มเองก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
อืม
ก่อนหน้านี้ไปที่พรรคพลังประชารัฐที่บอกเป็นต้นสังกัดของนักการเมืองคนนี้
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดไปที่สภา
ให้ประธานสภาเนี่ยช่วยตรวจสอบหน่อย
เออ
แล้วก็เหมือนให้ดำเนินการเอาผิดด้วย
ใช่ ครับและล่าสุดของล่าสุดคือ <laughs> ไปร้องกับ ดี เอส ไอ
อืม
ให้ดำเนินคดีเรื่องการฟอกเงินด้วยนะครับท่านผู้ชมครับทางทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดนะครับเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนำหลักฐานไปยื่นร้องต่อพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำนะครับรักษาการอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษให้ดำเนินคดีฟอกเงินกับนักการเมืองรายนี้ทนายตั้มบอกนะครับว่าตนเองมีข้อมูลนะครับว่าเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาประมาณ สองทุ่มนักการเมืองคนนี้ได้ติดต่อกับนายปีเตอร์หนึ่งในผู้บริหาร The Icon Group ให้เข้าไปคุยกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเนื่องจากตอนนั้นเริ่มมีการขุดธุรกิจ The Icon ขึ้นมาตามสื่อต่างๆทำให้ต้องวางแผนรับมือกันนะครับซึ่งตอนนั้นก็มีการเรียกรับผลประโยชน์กันด้วยโดยตัวทนายตั้มบอกว่ามีหลักฐานทั้งคลิปเสียงสนทนาคลิปวิดีโอและเอกสารการโอนเงินนอกจากนั้นครับยังมีพยานปากสำคัญที่เป็นคนใกล้ชิดของนักการเมืองคนนี้และเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ด้วยส่วนที่พยานออกมาให้ข้อมูลกับทางทนายตั้มนะครับ เอ่อ ทราบว่าเป็นเพราะถูกทำร้ายร่างกายก็เลยตีตัวออกห่างมาจากนักการเมืองคนนี้ส่วนที่เดินทางมายื่นหนังสือร้องทุกข์ให้กับ ดี เอส ไอ เอาผิดนักการเมืองในข้อหาฟอกเงินเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งมาจากที่มีคลิปหลุดนะครับว่ามีการรับเงินจาก ดิไอคอน เดือนละ หนึ่งแสน บาทซึ่งเมื่อพบการกระทำความผิดและถูกดำเนินคดีฐานฉ้อโกงประชาชนก็เท่ากับว่าเงินจำนวนดังกล่าวเป็นเงินที่ผิดกฎหมายนะครับ
พยานคนนี้อยู่กับนายสามารถมานานนะครับแล้วก็รู้เห็นนะครับว่ามีการ ไปนัดพบกับผู้บริหารดิไอคอนวันที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สองทุ่มถึง สองทุ่มสี่สิบ นาทีนะครับที่ร้าน นะครับไอ้ตรงปั๊ม แถวแถว ดิไอคอนเนี่ยแหละครับ เรายังสืบไปไม่ถึงนะครับว่า เงินจำนวน หนึ่งแสน บาทที่ได้ทุกเดือนนะครับมันจะเข้าแค่ตัวของนายสามารถหรือมันจะเข้าตัวคนที่อยู่เบื้องหลังนายสามารถอันนี้ผมอยากให้ให้เจ้าที่เขาทำงานหน่อยนะครับเพราะว่าพยานคนนี้ผมว่าเขาค่อนข้างจะรู้รายละเอียดแล้วก็ลึกพอสมควรแหละครับเดี๋ยวให้เขาให้การกับเจ้าที่ดีกว่า สิ่งที่เขาออกมาเนี่ยก็เพราะว่าเหตุผลก็คือ เอ่อถูกทำร้ายนะครับถูกตบถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เป็นมนุษย์เป็นคนธรรมดาเขาก็ทำงานเขาอยากได้ตังค์นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไปกดขี่ข่มเหงเขามันไม่ถูกต้องนะครับ
ซึ่งทนายตั้มก็ยืนยันนะครับว่าคดีดังกล่าวเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองไม่มีนักการเมืองคนไหนเข้ามาเกี่ยวข้องตัวเองและทนายความอีกหลายท่านก็ต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชนด้วยความเต็มใจไม่มีใครรู้จักกับนักการเมืองเลยส่วนกรณีของนักการเมืองที่บอกว่ามีคลิปเสียงหลุดคนนี้เนี่ยนะฮะจะมีเส้นทางการเงินถึงนักการเมืองใหญ่หรือไม่เรื่องนี้ตอบไม่ได้เพราะยังไม่พบเส้นทางการเงินดังกล่าวต้องให้ทาง ดี เอส ไอ เป็นผู้ตรวจสอบต่อไปนะครับ
อืมทีนี้กลับมาที่ประเด็นของตัวทนายตั้มเองบ้างนะคะทนายตั้มก็บอกว่ากรณีที่มีสำนักข่าวแห่งหนึ่งเสนอรายงานข่าวอ้างว่ามีทนายแบรนด์เนมนะสนิทกับบอสดิไอคอนคือหนึ่งในบอส
อืม
ที่ช่วยเหลือผู้เสียหายเป็นเพราะต้องการเก็บข้อมูลไว้ช่วยเหลือบิ๊กบอสของดิไอคอนหรือเปล่าทนายตั้มบอกว่าช่องดังกล่าวมีการพูดถึงทนายแบรนด์เนมก็ส่อเจตนาพาดพิงถึงตัวเองคือถ้าย้อนกลับไปก็มันมีช่วงหนึ่งที่ทนายตั้มเนี่ยถูกแบบเหมือนตั้งข้อสังเกตว่าใส่แบรนด์เนมทั้งตัวเลย
อืมอืม อ่า
แต่ตอนนี้เลิกใส่แล้วนะทีนี้ทนายตั้มบอกว่าตัวเองเนี่ยก็มองว่าเป็นการนำเสนอข่าวที่ไร้จรรยาบรรณทั้งที่ทีมทนายทุกคนพร้อมเสียสละออกมาช่วยเหลือคดีนี้
<laughs> อืม
ตัวเองเป็นคนแรกๆที่เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มบอสด้วยซ้ำในช่วงที่ผู้เสียหายไม่กล้าออกมาให้ข้อมูลและคอยรวบรวมทีมทนายชื่อดังออกมาช่วยเหลือคดีแก่ผู้เสียหายด้วยแต่กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกเดียวกับบอสพอซึ่งเหมือนเป็นการด้อยค่าการที่กล่าวหาว่าเคยไปร่วมงานเลี้ยงดิไอคอนนั้นก็ท้าบอกว่าสำนักข่าวที่ใครคิดว่ามีข้อมูลเอารูปมาเปิดได้เลย
อืม
อีกทั้งพยานที่นำไปออกในรายการของรายการดังเนี่ยที่อ้างว่าสนิทกับบิ๊กบอสของดิไอคอนอักษรย่อปอยืนยันว่าตัวเองไม่รู้จักบิ๊กบอสปอหรือว่าใครคือไม่รู้เลยว่าเป็นใครนะมองว่าถ้าพยานคนนี้ที่ไปออกรายการดังมีข้อมูลจริงก็ควรพาไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพราะจะถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญไม่ใช่เอามาออกข่าวโดยไม่มีมูลยืนยันว่าหลังจากนี้จะเอาผิดกับนักข่าวและคนที่ทำสกู๊ปนี้ด้วยรวมถึงผู้บริหารของสำนักข่าวนี้แม้ภายหลังจะมีการแก้ข่าวก็ตามเพราะถือว่าเป็นการดิสเครดิตค่ะ
อืม อืม
แล้วอยู่มาบอกว่าผมไปงานเลี้ยงอ่ะผมถามว่าเอาหาให้ผมมาได้สักรูปเลยผมท้านะครับ หาผมมาสักรูปว่าผมเคยไปร่วมงานของดิไอคอนนะครับผมไม่เคยรู้จักกับพวกนี้มาก่อนนะครับผมรับประกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ พยานเนี่ยที่มาที่มาออกคลิปมาเนี่ยนะครับว่าเนี่ยทนายตั้มนะสนิทกับปอปอใครอ่ะปัญญาอ่อนหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยปอคือใครนะแล้วบอสพอสนิทกับปอจะต้องรู้จักกันแน่นอนเลย
นอกจากนั้นนะครับวันนี้เนี่ยยังมีผู้เสียหายคดีแชร์ลูกโซ่น้ำมันหอมระเหยเดินทางมาร้องเรียนกับทางทนายตั้มด้วยนะครับโดยบอกว่าถูกหลอกให้ลงทุนแชร์ลูกโซ่มาตั้งแต่ปี ห้าห้า แต่จนถึงขณะนี้ผ่านมากว่า สิบ ปีแล้วคดีไม่มีความคืบหน้าโดยมีการอ้างนะครับว่า มีการอ้างถึงนักการเมืองดังคนนี้ด้วยนะฮะว่ามีการยื่นเข้ามาช่วยคดีแลกกับการที่ให้ผู้เสียหายในกลุ่มลงคะแนนเลือกตั้งให้ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งสำคัญเบื้องต้นทนายตั้มได้มีการติดต่อประสานกับทาง ดี เอส ไอ ให้ช่วยเหลือคดีนี้แล้วนะครับ